บางเรื่องเนี่ย เราแพ้ได้เราก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้แต่กรณี TABINFO เนี่ยเราแพ้ไม่ได้
เมื่อปีที่แล้วนะคะที่เราเริ่มได้ข่าวว่าจะมีการมาจัดงาน เนี่ยค่ะที่ TABINFO เนี่ยที่เมืองไทย
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะมาใช้พื้นที่เรามานั่งคุยว่าจะวางแผนฆ่าคนของเรายังไงเนี่ย เรา ควรจะ โต้ตอบควรจะทำอะไรไหม
ก็เป็นการประชุมใหญ่ เขาจัดกันในหมู่ผู้ที่ทำธุรกิจยาสูบกันเองเนี่ยนะครับจัดงานแสดงสินค้าที่ครบวงจร
เขาก็ระดมคนที่เป็นหัวกะทิมาเพราะว่าคนที่มาเนี่ยจะไม่ใช่แค่คนขายบุหรี่แต่เป็นนักการตลาดเป็นนักทั้งหลายนักเทคโนโลยีนักออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ
บริษัทที่ผลิตเรื่องของกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นผลไม้อะไรเงี้ยมาขายเลยว่าบริษัทที่ผลิตกระดาษมวนบุหรี่แบบเผาไหม้เร็วอะไรเงี้ยจะทำให้ติดง่ายขึ้นรสชาติอ่อนลงอะไรเงี้ย
หรือว่าเป็นแพคเกจจิ้งแปลกๆมีเหลี่ยมมีมุมเยอะๆอย่างเงี้ยภาพคำเตือนก็แทบจะ ไม่มีประโยชน์แล้วอะไรเงี้ย
เขาก็จะมีการ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันว่าเขาจะใช้โซเชียลมีเดียใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยในการที่จะขยายตลาดเขาได้ยังไงเป็นการแลกเปลี่ยนนวัตกรรมแลกเปลี่ยนกลยุทธ์นะคะในการที่จะทำให้เขาขายสินค้าก็ได้มากยิ่งขึ้น
จะทำการตลาดใหม่ๆอย่างไร จะทำการตลาดในภาวะที่รัฐบาลต่างๆเขาห้ามเขาควบคุมได้อย่างไร
นับวันธุรกิจค้าความตายยิ่งต้องดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อหาทางทำกำไรสูงสุดท่ามกลางกระแสต่อต้านไปทั่วโลกด้วยการเจาะกลุ่มลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้นซึ่งกลุ่มใหญ่ที่สุดก็คือเยาวชนและผู้หญิง นอกจากนี้ในการจัดงานครั้งนี้ยังแฝงนัยยะสำคัญที่ซ่อนเร้น
ทำไมเขามาเลือกประเทศไทยเป็นคนจัดงาน
มันมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่า if you win Thailand you win the world
เขาอยากจะมาท้าทายเมืองไทยนะคะเมืองไทยเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าเรามีความเข้มแข็งในเรื่องของการควบคุมยาสูบทั้งเรื่องนโยบายเรื่องกฎหมาย
ถ้ามาจัดที่นี่ได้โดยที่ ไม่มีการต่อต้านหรือว่าเราประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็สร้างเรียกขวัญกำลังใจให้กับธุรกิจยาสูบ
อย่างที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่าเขาเชิญชวนให้ผู้ประกอบการยาสูบเนี่ยมาประชุมในกรุงเทพ เพราะว่าเอเชียเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดและโตเร็วที่สุดในโลก
แสดงว่าอุตสาหกรรมยาสูบเนี่ยมองเราเป็นเป้าหมายอะมองเยาวชนเราเป็นเป้าหมายหลักอะอย่างเงี้ยก็จะเป็นข้อมูลที่เราเห็นว่าเนี่ยคือมุมมองของอุตสาหกรรมยาสูบที่มองภูมิภาคนี้
เหมือนเป็นเรื่องยากที่จะต่อกรกับอุตสาหกรรมค้าความตายยักษ์ใหญ่ที่เข้ามาท้าทายถึงบ้าน ทันทีที่รู้ข่าว มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ องค์กรเอกชนที่สั่งสมองค์ความรู้และประสบการณ์ในการรณรงค์ต่อสู้กับการตลาดของบริษัทบุหรี่อย่างเข้มแข็งมากว่า 20 ปี ก็ผนึกกำลังกับเครือข่ายควบคุมการบริโภคยาสูบและองค์กรภาคีต่างๆ รวมตัวเป็นคณะทำงานเครือข่ายต้านภัยเอ็กซ์โปบุหรี่ระดมความรู้ ความคิด วางแผน วางกลยุทธ์ จัดกิจกรรมตอบโต้กลับ เพื่อลดทอนผลกระทบร้ายที่จะเกิดขึ้นตามมา หากปล่อยให้งาน TABINFO จัดได้สำเร็จ เริ่มจากการตั้งทีมลงไปขุดคุ้ยข้อมูลเชิงลึกของการจัดงาน โดยรวบรวมจากหลายช่องทาง ทั้งจากเว็บไซต์ เอกสาร การประชาสัมพันธ์งาน รวมทั้งการประสานเชื่อมข้อมูลกับเพื่อน NGO ในมาเลเซีย ที่เคยมีบทเรียนในการต่อต้าน TABINFO2005 แล้วนำมาวิเคราะห์กลั่นกรองเพื่อให้ได้ภาพที่ชัดเจน
ประเด็นคือรู้เขารู้เราอะ
เฝ้าติดตามว่าบริษัทบุหรี่ที่จะมาจัดงานนี้มีความเคลื่อนไหวยังไงนะคะที่ผ่านมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วที่เขาเคยจัดที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาทำอะไรยังไงบ้างอะไรทำนองนี้นะคะใครจะมาอุตสาหกรรมประเภทไหนกำลังจะมาอะไรทำนองนี้อันนี้คือข้อมูล
ข้อมูลเนี่ยมีความสำคัญนะมันทำให้สารที่เราสื่อออกไปเนี่ยมันมีความเข้มข้นนะคะแล้วก็มีความจริงนะคะซึ่งเราสามารถที่จะบอกได้ ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น
มีการเปิดเว็บไซต์และทำจดหมายข่าวออนไลน์เพื่อเปิดโปงกลยุทธ์บริษัทบุหรี่ทั้งในกลุ่มเครือข่ายและออกสู่สาธารณะ
ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เรื่องของ IT ทั้งหลาย การทำ viral mail เขามี viral marketing เขาทำ viral mail บ้างที่จะส่งข่าว
ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตของแต่ละเดือนว่าตอนนี้ Expo เขาจัดไปถึงไหนแล้ว แล้วส่วนที่เครือข่ายต่อต้าน Expo เนี่ยเราทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการเอาไปเผยแพร่
คือสื่อมวลชนก็เป็น กลุ่มหลักเลยที่จะทำให้เรื่องนี้เป็นกระแสที่มาในสังคมนั้นเราก็มีการจัดทีม Key Speaker นะคะที่จะพูดกับสื่อก็จะมีอาจารย์ทาไทยอาจารย์มกิจหรือว่าอาจารย์จิราพร
ทุกความเคลื่อนไหวของกิจกรรมที่เครือข่ายดำเนินการ รวมถึงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเบื้องหลังธุรกิจยาสูบ จะถูกสื่อสารสู่สังคมผ่านกระบอกเสียงใหญ่ คือสื่อกระแสหลัก การทำงานข้อมูลเชิงลึกและกระตุ้นการมีส่วนร่วมของสื่อมวลชน ผ่านการจัดเวทีระดมความคิดและการส่งข่าวอย่างต่อเนื่องทำให้มีการเผยแพร่ข่าว รายงานพิเศษ สกู๊ป ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของการจัดงานครั้งนี้ ปรากฏสู่สาธารณะอยู่เป็นระยะ จนสามารถสร้างความรับรู้และสร้างกระแสสังคมได้ในวงกว้าง ขณะที่ภาคีเครือข่ายที่ทำงานด้านสุขภาพ 476 องค์กรทั่วประเทศ ภายใต้การนำของเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพ 17 องค์กร เครือข่ายวิชาชีพเภสัชกรรมเพื่อสร้างเสริมสุขภาพ เครือข่ายครูนักรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ชมรมแพทย์ชนบท และเครือข่ายบุคลากรสุขภาพสหวิชาชีพแนวใหม่ ได้ระดมกันรวบรวมรายชื่อประชาชนเพื่อแสดงจุดยืนในเรื่องนี้
ในกระบวนการนี้เราก็มีการล่ารายชื่อนะฮะ แสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการที่ธุรกิจยาสูบมาจัดงานในเอ็กซ์โปที่กรุงเทพ
เพราะการล่ารายชื่อเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่ทำให้เรามีพลังขึ้นมา
นั่นแปลว่าเราสามารถสร้างความตื่นตัวในสังคมไทยได้ในระดับที่สูงเป็นแสนคนนะคะตอนแรกเราก็ตั้งเป้าไว้แค่ 2-3 หมื่นคนได้เป็นแสนคนนั้นเนี่ยเราว่าอันนั้นก็เกินเป้า
รายชื่อทั้งหมดได้ถูกนำไปส่งมอบให้กับตัวแทนนายกรัฐมนตรี พร้อมกับจดหมายเปิดผนึก แสดงจุดยืนที่ไม่เห็นด้วยกับการจัดงาน พร้อมกับเรียกร้องให้รัฐบาล ปฏิบัติตามกรอบอนุสัญญาควบคุมยาสูบ องค์การอนามัยโลก และเฝ้าระวังการปฏิบัติที่ผิดกฎหมายควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบของไทย
อนุสัญญาควบคุมยาสูบองค์การอนามัยโลกซึ่งเป็น เหมือนสนธิสัญญาระหว่างประเทศนะฮะที่ประเทศไทยก็ไปลงนามไว้ข้อ 5.3 ห้ามไม่ให้หน่วยงานของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐ มีส่วนใดๆกิจกรรมใดๆกับธุรกิจยาสูบ
ท่านนายกก็ให้ความสำคัญท่านรองท่านก็มารับรายชื่อ